พี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ใครได้ดูมิทติ้งเมื่อคืนนะพี่น้อง มิทติ้งคู่จิ้น พี่น้อง มิทติ้งคู่จิ้น พี่น้อง โอ้ย เป็นตาซังหลายพี่น้อง ส่งลูกให้ไปอยู่บ้านนอกนะ ส่งลูกสองคนให้ไปอยู่ยโสนะคะ เพื่อจะได้จัดงานมิทติ้งให้มันสบายนะคะ นั่งตักผู้บ่าวส่ำน้อยนะพี่น้อง ตอนเพิ่นสัมภาษณ์เว้าเป็นตาซังหลายนะ เฮ้ย ผู้รุ่นให้กอดเลย กอดเลย จูบเลย เพิ่นว่า พะนา พี่น้อง พะนา ทางอันผู้หญิงก็ โอ้ย ทำเป็นเขินนะคะ อายุต่างกัน 15 ปีพี่นะพี่น้อง คันว่าผู้หญิงได้ผู้บ่าวเฒ่าก็ยังว่าบ่ปานใดนะพี่น้อง คันอันผู้ชายอันเด็กน้อยนะ ผู้สาวเฒ่านะ เชื่อบ่พี่น้อง ผู้ชายนั่นมันบ่ได้มามักสาวเฒ่าโดยจริงใจดอก มันมาหากระแสซื่อๆ พี่น้อง มาหากระแสซื่อๆ จัดงานมิทติ้งเมื่อวานนี่มีแต่คนว่าเด้พี่น้อง มีแต่คนอันว่าบ่คิดฮอดลูกปานนั้นว่า โอ้ ฮักลูกหลาย ฮักลูกนะคะ รักลูกมากนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะ ไอ้เต้าความรักนะ ตอนนี้นะ เอ้ย คำว่าลูกบ่มีพี่น้อง คันผิดพลาดอิหยังขึ้นมาน่ะ ก็สิโพสต์หาแม่นะคะ สิมาโพสต์หาแม่ สิมาโพสต์หาลูกนะคะ ตอนนั้นอันช่วงวงกระแสตกก็เอาลูกไปขึ้นเวที ตอนนี้ได้ผู้คนใหม่แล้วก็บ่เอาลูกไปขึ้นเวทีพี่น้อง ฟ้าวส่งลูกไปอยู่หม่องอื่นนะ ย้านลูกเห็น เห็นคือเก่าแหละ เห็นคือเก่าน่ะ แฮ่งอันลูกสาวแฮ่งเว้าเป็น แฮ่งอันอยากฮู้อยากเห็น เห็นหยังก็ถามเลยน่ะ หนูไม่น่ามีลูก มีแม่แบบนี้เลยนะคะ หนูไม่น่ามีแม่แบบนี้เลย เดี๋ยวลูกก็จะว่าคำนี้ แม่แบบแม่ที่หาแต่เรื่องอย่างว่านะคะ งานในวงคนบ่เบิ่งกะซ่างนะ ได้มาลัยก็ได้อยู่สองคนนะ เพื่อนๆ เมื่อวานเพิ่นบอกว่า มาลัยรวมของเราเพิ่นนะ มาลัยรวมของเราสองคนเพิ่นนะ เราสองคน คำว่าสองคนหมายถึงผัวเมียเลยเด้พี่น้อง บ่แม่นอันนี้ธรรมดาเด้ สองคนน่ะ มาลัยเราสองคนน่ะ คักเนาะ เป็นตาซังหลาย มีแต่คนว่า เฮ็ดหยังก็มีแต่คนว่า ก็เจ้าเฮ็ดบ่ดี คนเขาก็ว่าแหละพี่น้อง คันเจ้าเฮ็ดดี ไผเขาสิว่า คันเจ้าอยู่เมาะๆแมะๆ ไผเขาสิว่าพี่น้อง เห็นบ่ ฟ้องอันกอก็แพ้ สมแน่ สมแน่ มีแต่คนสะใจ ให้มันแพ้ซะ ให้มันแพ้ซะ พ่อนางพรสองนี่ เป็นตาซังหลาย เฮ็ดหยังก็เป็นตาซังอีหลีเด้พี่น้อง ข้อยบ่แม่นว่าจั่งซั้นจั่งซี้น่ะ อดีตอะ ข้อยเคยเบิ่งเขา ข้อยเคยเบิ่งเขา ติดตามเขาก็ย้อนว่าผัวเก่าเพิ่นน่ะ พอมีเรื่องข้อยก็กดยกเลิกกดหยัง ตอนนี้น่ะ เพจเพิ่นน่ะ เพจใหญ่ก็หายไปแล้ว รายได้ส่วนใหญ่นะ อยู่กับเพจนะ เพจใหญ่เพิ่นน่ะพี่น้อง เห็นบ่ ตอนนี้เพจน้อยไลค์เทื่อคนเบิ่งก็บ่หลายนะ ยอดวิวก็บ่หลายนะคะ มีคนเข้าไปเบิ่งน่ะ แต่บ่มียอดกดไลค์พี่น้อง ยอดกดไลค์น้อยนะคะ คนเข้าไปดู ยอดวิวเหมือนเยอะ คนเข้าไปส่องซื่อๆ คนเขาอยากฮู้ว่าอีนี่มันเฮ็ดอีหยังน่ะ